สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน เช้านี้บรรยากาศดีเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งทะเลหมอก บ้านลุงม่วงเนาะ เช้านี้เฮาออกมาแต้มผัก ซึ่งมันเป็นหน้าหนาวอยู่เนาะยังหนาวอยู่ เฮาก็มาแต้มผักเนาะพี่น้อง นี่ผัก เฮาก็จะแต้ม ผักสลัดเนาะพี่น้อง ทะเลหมอกทะเลหมอก เบิ่งพี่น้อง หมอกจะงามเลย ฝนตกต่อเนื่อง 2-3 มื้อติดกันเนาะพี่น้องหลังจากฝนตก หมอกก็ ประมาณนี้แหละพี่น้อง วันนี้เฮาก็ออกมา ส้มสวนผักเฮาเนาะ หลังจากถือฝนหลายมื้อ ถือว่าบ่ท่วมเนาะพี่น้องบ่เน่า แต่เช้านี้เฮาก็จะไปแต้มเพิ่มอีกนะนี่ ปลูกผักเนาะพี่น้อง เป็น สลัดแก้ว เดี๋ยวไปแต้มผักนำกันพี่น้อง เป็นไง มาพี่น้อง ชมบรรยากาศสวนผักเนาะอันนี้เป็นแปลงเฮาปลูกร่วมกันเนาะในหมู่บ้านเนาะ เรียกว่าศูนย์ผักก้าวดีเนาะ เขามีระบบน้ำอย่างดี บรรยากาศบรรยากาศ พี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ระบบ โซลาร์เซลล์สำหรับไว้ให้ซุ่มเพิ่นมาปลูกผักได้ใช้เนาะ โดยที่ว่า ทางการเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ เป็นโครงการหลวงเนาะพี่น้อง แล้วพี่น้องบ้านเฮาก็ได้มาร่วมกลุ่มกันปลูกผัก ก็จะมีส่งขายทุกวันพฤหัสเนาะพี่น้องหรือว่าพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงเนาะเป็นบุญเป็นงาน อยากมาซื้อไปใส่บุญก็มาซื้อได้เด้อขายแบบถูกๆมีทุกผักพี่น้อง ผักสลัดผักกวางตุ้งผักคะน้า ซีจีนซีลาวมีหมดเนาะ หอมบัวหอมแบงมีหมดนะพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย เช้านี้ถือว่าบรรยากาศดีเลยดีเลย
เล่นห่างๆ เพื่อมันถือ
พี่น้อง
ตัว
หลังจากเราเฮ็ดแปลงแล้วก็ได้แต้มผักสลัดเนาะ บรรยากาศกำลังดี อากาศกำลังหนาว คาดว่าก็คงจะได้ผลดีอยู่เนาะ เพราะว่าหมอกก็หลาย ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามและรับชมเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้กับบรรยากาศทะเลหมอกของหมู่บ้านของเฮาเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณครับ